มาครับ รีวิว iPhone 13 โมเดลไทย ราคาไม่เกิน 13,000 บาทนะครับ ประจำปี 2024 นะครับ ตอนนี้ก็เดือนพฤศจิกายนนะครับ อีก 2 เดือนก็เข้าปี 2025 แล้ว ตัวนี้ขายถูกนะครับ ทุกอย่างเดิมไม่ซ่อมไม่มีอะไรเสียนะครับ แต่เครื่องมีรอยนิดนึง เดี๋ยวผมให้ดูรอยนะครับ นี่ เห็นไหมรอยตรงมุมนะครับ รอยเหมือนฟันหนูแทะ ตรงมุมนี้ถึงจะเห็นชัด ทุกคนเห็นไหม นะครับ ก็ในรูปมันดูไม่เยอะนะครับ แต่ของจริงเห็นก็อาจจะดูใหญ่หน่อย แล้วก็รอยสะกิดนิดนึงตรงขอบนี่นะครับ ทุกคนน่าจะเห็น ทุกคนน่าจะเห็น ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าจะดูตำหนิก็เดี๋ยวมาทาง Facebook ผมแล้วกันนะ ผมถ่ายรูปไว้อยู่นะครับ ตัวเครื่องนะครับ โดยรอบๆเนี่ยสวยไม่มีอะไร มันจะมีตำหนิแค่2ตรงนั้นเนี่ย ผมเดาเอานะ น่าจะไปใส่เคสแน่นๆ และอุตริหาอะไรมางัดมือถือนะครับ เรียบร้อย มันจะเป็นรอยนะครับ แต่ว่าจอเดิมนะครับ เนี่ยจอเดิมไม่มีรอยเลยสวยนะ จอเดิมนะครับ ไม่มีรอยสวยเลยนะ แล้วก็จอเดิม two-tone นะครับ แท้นะครับ นี่ two-tone แท้ๆเลยนะครับ อัปเดตเป็น iOS เวอร์ชัน18 แล้วเรียบร้อยนะครับ เครื่องซื้อจากลูกค้ามานะ ราคาไม่ถึง 13,000 บาทนะครับ ของใหม่ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ 19,000 กว่าบาทถึง 21,000 บาทนะครับ ถ้าเกินกว่านี้แพงนะ นี่ครับ iPhone 13 นะ โมเดลไทย iPhone 13 ปึ๊บปึ๊บ iPhone 13 โมเดลไทย โอ้ย อ่ะ เอาใหม่ <laughs> iPhone 13 โมเดลไทยนะครับ 128 กิก เครื่องเดิมๆนะครับ ชิ้นส่วนการซ่อมไม่มีประวัตินะ มีแค่แบตเตอรี่นะครับ ที่มัน beta มันเหลือน้อย 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ยังใช้ได้ปกติอยู่นะ beta ลากใช้ไปจนรู้สึกว่ามันไม่เก็บแบตอะหรือว่าจะใช้จนถึง 69 ค่อยเปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเครื่องมันถูกจะซื้อไปเปลี่ยนแบตก็ยังคุ้มอยู่ดีนะอ่ะตัวนี้แบตเดิมนะครับ 73% ตัวนี้แบตเดิมนะครับ 73% คือต้องเข้าใจนะว่า iPhone ปัจจุบันเป็น iPhone 16 แล้ว ถ้า iPhone 13 ไม่ได้เปลี่ยนแบตนะครับ beta มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะ แต่โดยรวมผมชอบหน้าจอนะครับ มันเป็น OLED แท้รองรับ 5G แล้วก็กล้องที่มันเฉียบมันสดดีนะ อ่ะ นี่นะครับ อันนี้ผมถ่ายผ่านจอนะ มันก็จะดูแบบเข้มๆเหลืองๆหน่อยนะทุกคน นี่นะครับ อ่ะ อันนี้กล้องหลัง ต่อไปกล้องหน้านะครับ 13 ก็จะเป็นรุ่นหนึ่งที่กล้องหน้าถ่ายออกมาเนียนนิดนึงนะ แต่ว่ามันก็จะแบบอมเหลืองหน่อยนะครับ นี่นะครับ เหลืองมันก็ไม่แปลกเท่าไหร่นะ เพราะว่าไฟติ๊บที่ผมเปิดมามันเป็นไฟสีเหลืองนะ ใครได้เครื่องไปไม่ต้องตกใจนะครับ ลบรูป <laughs> ลบรูปให้ด้วย นะ ประมาณนี้นะครับ เรื่องเล่นเกมเรื่องอะไรตัวนี้โอเคนะครับ มันเป็น CPU 6 core ที่ ความแรงนะครับ แรงกว่า Snapdragon Gen 1 นะครับ มันเป็นชิป A15 ซึ่งโดยส่วนตัวผมชอบนะครับ เครื่องไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับตัว 11 นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบว่าเพิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเปิดตัวยังได้ไม่นานนะยังตกรุ่นได้ไม่เยอะนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ตัวนี้ 12,600 บาทนะครับ แท้ทุกอย่าง ของแถมไม่มีให้นะครับ ผมเน้นขายถูก ราคานี้รวมส่งแล้วนะครับ รับประกัน 7 วันนะ ถ้าเอาไปแล้ว เครื่องเปิดไม่ติด เครื่องค้าง เครื่องรวน กล้องเสีย ไมค์เสีย ลำโพงเสีย ผมรับประกันให้ทุกอย่างเลยนะครับ ยกเว้นอุบัติเหตุทำตก ยกเว้นอุบัติเหตุทำตก จมน้ำไม่รับนะครับ หรือว่าเอาไปแล้วพี่แอปนี้มันใช้ยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าโดยรวมน่ะ ถ้าเครื่องมันเสียแบบเสียจริงชาร์จไม่เข้าเงี้ยรับประกันนะครับ ทุกกรณีภายใน 7 วันนะครับ มีปัญหารีบแจ้งอาการนะครับ แบบอย่าอมพะงันผ่านไป 10 วันเพิ่งมาบอกนะครับ อันนั้นไม่เอานะ แล้วก็ จะพูดว่าไงอ่ะนะ ผมลืมตัวนี้จริงๆตัวนี้โมเดลไทยนะ มันไม่ต้อง test ซิมให้ดูหรอกนะครับ มันใช้ได้แบบเฉียบๆอยู่แล้วนะ ใครสนใจนะครับ 12,600 บาทรวมส่ง ราคาแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะทุกคนนะครับ แล้วก็ผมกล้าพูดแล้วว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่ iPhone 13 สำหรับผมนะ ผมมีของแบบราคา 13,000 เนี่ยมาหลายเครื่องมากนะปีเดือนที่แล้วนี่เจ็บ <laughs> สินขายแล้วว่าขายยากไม่ใช่ขายยากเด็หาของยากนะครับ ยอดมันเลยตกนะiPhone 11 ราคาแข็งขึ้นเฉยเลยนะ บางคนบอกว่า เฮ้ย iPhone เดี๋ยวผมยกไปคุยคลิปหน้าดีกว่านะครับจบคลิปแค่นี้พอนะครับ ดูบน YouTube นะครับ Facebook ผมอยู่ใต้ชื่อคลิปใน YouTube นะครับ ถ้าดูใน TikTok Facebook ผมอยู่หน้าช่อง TikTok นะครับ ซื้อขายผ่านช่องทาง Facebook เท่านั้นนะครับ ไม่มีไลน์นะ เจอกันคลิปหน้าครับ